ตาเอ๋
ยิ้มนี่ยิ้มยิ้ม
เออ เอาเอ้ยมันไม่ยิ้มไอ้สัตว์โอ้ย
กลับมาอีกครั้งครับสำหรับฐานทัพแมวน้ำวันนี้
เดี๋ยว
วันสงกรานต์
อืม
เอาพูดดิ
เอา
เอา
เอามึง
วันนี้วันสงกรานต์
ส่งส่งให้ไงส่งให้แบบไอ้สงกรานต์แล้วเออ
เออ อ๋อ วันนี้วันสงกรานต์
แล้ว
มามามา
แล้วรู้สึกร่าเริงมาก
เอ๊
เอ๊
ร้อนชิบหาย
เอ๊
อยากจะไปโดนน้ำ
วันนี้ไปไหน
เออเราจะไปไหนดีวันนี้วันสงกรานต์คือคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะใช่ไหม
อ่ะได้ ใช่ใช่
ไปไป
ไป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 
เหี้ย
เอาง่ายๆเราจะไปเล่นที่สยามกัน
อ
อ่า
เราจะพาไปดูบรรยากาศเป็นยังไงซึ่งต่อจากเนี้ยเราอาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีกแล้วเพราะไม่ไม่มี
่า ไม่ไม่มี
เพราะเราเอา GoPro ตัวเนี้ยไปถ่ายไปเรื่อยๆเลยกับบรรยากาศ
ไปท่องกรุงเทพ
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าสยามเนี่ยไป fail หรือไม่ fail
ไม่ fail ดูเมื่อกี้คนเยอะอยู่
มึงโกหก
ดังนั้นคนเยอะไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เฟล
ยอดเราจะไปที่ไหนบ้างบอกเขาให้รู้เรื่องก่อนเสร็จสับ
ไปสยาม
ส่วนไหนของสยามครับผม
น่าจะเป็นสยามสแควร์
คือจะไปในส่วนที่เรียกว่าวันปกติก็คือคืนวันนี้สงกรานต์จะคึกคักขนาดไหน
เออพอไปดูปุ๊บไม่มีคนเลยเหี้ยเขาเอาภาพปีเก่ามาลง
ต้องไปดู ไม่รู้ กราบกราบไอ้เหี้ยร้อนด้วย
โอเคจัดไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินทางกันเลยดีกว่าไป
ไปลุกดิ
ลุย
ลุกดิ